世は長門。獣王の長門である。
ก็ต้องขอสวัสดีสวีดัสท่านผู้การที่กำลังแต่งตัวหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวแล้วเลี้ยวไปเจอน้องเนวดาที่ตู้ limited นะจ๊ะ ก็วันนี้นะครับพี่แอดก็คงจะไม่พูดอะไรมากนะครับ เพราะว่าหน้าปกมันก็ spoil กันอยู่แล้วอะเออ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ Dogship Spotlight วันนี้ขอภูมิใจเสนอ Ijn nagato
ข้ามีนามว่านางาโตะ เรือธงประจำกองเรือผสมแห่งจักรวรรดิซากุระ เจ้าเป็นผู้การอย่างนั้นสินะ จงแสดงพลังของเจ้าให้ประจักษ์แก่สายตาข้า ว่าเจ้าจะพิชิตโลกทั้งใบได้
เรือประจันบานนางาโตะ ปราการเหล็กหมื่นบุปผาแห่ง Big Seven น้องนางาโตะเนี่ยก็ตั้งชื่อตามจังหวัดโบราณของญี่ปุ่น ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือจังหวัดโซชูนะครับ เขตฮอนชู ประเทศญี่ปุ่น น้องวางกระดูกงูเนี่ยวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด แล้วก็ลงน้ำวันที่ เก้า พฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นะครับซึ่งเลขนี้ก็สวยมากๆเลยนะตั้งแต่วันสร้าง น้องนางาโตะเนี่ยเป็นแม่คลาสของคลาสนางาโตะนะครับ มีพี่น้องร่วมกันอยู่สองลำนั่นก็คือน้องนางาโตะแล้วก็น้องมุสึนะครับ น้องถูกสร้างในโปรเจกต์เรือประจันบานแปดลำของจักรวรรดิญี่ปุ่นหรือที่เรียกกันว่าโปรเจกต์ แปดขีดแปด นะครับ ในช่วงปลายปีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเพื่อตอบสนองการป้องกันประเทศจากภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นจากประเทศตะวันตกซึ่งเรือคลาสนางาโตะนั้นก็เป็นเรือประจันบานที่ลงนามในสนธิสัญญานาวีวอชิงตันเพื่อจำกัดอาวุธและระวางขับน้ำของเรือภายในกองทัพเรือหรืออีกชื่อที่เรียกกันในสมญานาม Big Seven นั่นเองและต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางของน้องนางาโตะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่แอดเนี่ยจะพาผู้การทุกท่านเนี่ยไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ ก็เกาะหลังตามพี่แอดกันมาเลยนะนะครับ ก็หลังจากเข้าประจำการได้ไม่นานนะครับ น้องนางาโตะเนี่ยก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเรือธงแห่งกองเรือประจันบานที่หนึ่งของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น อีกทั้งเนี่ยยังได้เป็นเรือธงในการรับเสด็จของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดแห่งอังกฤษเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในการเยือนประเทศญี่ปุ่นเพื่อสร้างไมตรีสัมพันธมิตรของอังกฤษด้วยนะครับ แล้วก็ในช่วงต้นเดือนกันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในญี่ปุ่น นางาโตะและมุสึเนี่ยได้รับคำสั่งในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นที่สลดใจแล้วก็น่าเศร้าให้กับใครหลายๆคนที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ในครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเกิดความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง รวมถึงการที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องสูญเสียน้องอามากินะครับที่กำลังอยู่ในการสร้างแล้วก็โปรเจกต์อีกหลายๆอย่างเนี่ยจะต้องถูกหยุดชะงักลง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็นี่ก็เป็นแค่ภารกิจแรกนะครับ ก็หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยน้องนางาโตะก็ได้รับภารกิจในการจมเรือประจันบานซัตสึมะนะครับ โดยการลากไปกลางอ่าวโตเกียว แล้วก็ทำการจมเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงสนธิสัญญานาวีวอชิงตัน หลังจากที่ได้ทำการทดสอบอาวุธแล้วก็ทดสอบส่วนต่างๆเนี่ย น้องนางาโตะก็ได้ถูกส่งไปประจำการในกองเรือที่หนึ่งของจักรวรรดิญี่ปุ่นในช่วงเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งในช่วงกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ น้องนางาโตะเนี่ยก็ได้เข้าประจำการในญี่ปุ่นนะครับ เพื่อเป็นเรือฝึกให้กับทหารเรือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกกองเรือผสมหรือไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมปืนใหญ่เนี่ยน้องนางาโตะก็เป็นเรือที่ฝึกให้นะครับ จากนั้นก็ได้มีการซ่อมแซมและปรับปรุงส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบปืนต่อต้านอากาศยาน หรือจะเป็นการติดตั้งเครื่องบินน้ำลาดตระเวนบนเรือนะฮะ ก่อนที่จะถูกย้ายไปประจำการในกองเรือผสมในช่วงปลายปีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงอีกหลายๆ ครั้งเพื่อให้เรือนั้นเนี่ยมีความทันสมัย แล้วก็ได้มีการซ้อมรบอยู่บ่อยครั้งนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้แก่ลูกเรือ แล้วก็ให้ลูกเรือนั้นเนี่ยได้มีความเคยชินกับตัวเรือเองบ้างนะครับ เมื่อล่วงเข้าสู่เดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นะครับ น้องนางาโตะเนี่ยก็ได้รับภารกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการ ลำเลียง ทหารกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย นายเนี่ยเข้าโจมตีเซี่ยงไฮ้นะครับที่ประเทศจีน ในสงครามญี่ปุ่นกับจีนเนี่ย แล้วก็กลับไปประจำการที่ญี่ปุ่นจนกระทั่งถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในวันที่ สอง ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ น้องนางาโตะเนี่ยก็ได้รับภารกิจคุ้มกันกองเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งประกอบด้วยน้องอากากิที่เป็นเรือธง น้องคากะ โซริว ฮิริว โชคาคุ ซุยคาคุ แล้วก็ยังมีเรือคุ้มกันโดยการจัดกองเรือแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากองเรือคิโดบุไตนะครับ ซึ่งได้ทำการบุกเข้าโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ซึ่งเป็นฐานทัพที่มั่นทางทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกของกองทัพเรืออเมริกา เป้าหมายหลักในครั้งนี้นะครับก็คือการทำลายเรือรบของอเมริกานะครับ โดยมีแผนที่จะเน้นทำลายเรือประจันบาน แล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบินเป็นหลัก แต่ในการโจมตีครั้งนี้นะครับกลับไม่พบเรือบรรทุกเครื่องบินแม้แต่ลำเดียวเลยนะครับ ซึ่งทำให้จมได้แค่เพียงเรือประจันบานแล้วก็เรือลำอื่นๆเท่านั้นเอง ในเดือนมิถุนายนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ น้องนางาโตะเนี่ยได้เป็นกองกำลังหลักในการบุกโจมตีเกาะมิดเวย์นะครับ แต่หลังจากความสูญเสียของกองเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยก็ทำให้กองกำลังญี่ปุ่นเนี่ยกลับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในศึกครั้งนี้ ซึ่งน้องนางาโตะเนี่ยก็ได้ไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากเรือบรรทุกเครื่องบินคากะนะครับ ที่ลอยคออยู่หลังจาก ที่เรือได้ระเบิดไปนะครับ ก่อนที่จะทำการถอนตัวโดยไม่ได้มีการสู้รบประมืออะไรกันทั้งสิ้นนะครับ ในกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยในเดือนกรกฎาคม น้องนางาโตะเนี่ยได้รับภารกิจให้ไปประจำการรบที่เกาะทรักนะครับ เพื่อทำการสกัดกั้น กองเรือสหรัฐอเมริกาจนถึงเดือนธันวาคม กระทั่งในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยน้องนางาโตะก็ได้น้องนางาโตะก็ได้ออกจากเกาะทรักมานะครับ เพื่อหลบหนีกองกำลังเครื่องบินของอเมริกาไปยังประเทศปาเลา หลังจากนั้นเนี่ยน้องนางาโตะก็ได้เดินทางต่อเพื่อไปสมทบกับกำลังทหารญี่ปุ่นที่เกาะลิงกานะครับ ใกล้กับประเทศสิงคโปร์ แล้วก็ จากนั้นก็ได้ทำการปรับปรุงเรือซ่อมแซมต่างๆนานา แล้วก็ได้ทดสอบทางทะเลอีกครั้งก่อนที่จะถูกส่งไปประจำการในกองเรือเคลื่อนที่เร็วของกองทัพญี่ปุ่น ช่วงเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นเอง ในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ น้องนางาโตะก็ได้รับภารกิจอีกครั้งนะครับ โดยการให้ไปคุ้มกันน้องฮิโย จุนโย แล้วก็ริวโฮนะครับ ในการเดินทางไปยังหมู่เกาะมาเรียนานะครับ ซึ่งเป้าหมายหลักในครั้งนี้ก็คือการสกัดกั้น แล้วก็ต่อต้านกองทัพเรืออเมริกาที่เกาะไซบัน ในการรบในยุทธนาวีที่ทะเลฟิลิปปินส์นะครับ น้องนางาโตะเนี่ย ทำได้แค่เพียงทำลายเครื่องบินของกองทัพ เรืออเมริกาเนี่ยไปได้แค่สองลำเองนะครับ จากปืนต่อต้านอากาศยานของตนนะครับ ซึ่งศึกในครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยต้องเสียน้องฮิโยไปนะครับ น้องนางาโตะเนี่ยก็เลยได้เข้าไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตนะครับ ในการรบครั้งนี้ แต่ศึกในครั้งนี้น้องนางาโตะ ไม่ได้มีโอกาสที่จะใช้ปืนหลักเลยแม้แต่น้อย และไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนในสงครามครั้งนี้เลยวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ยุทธนาวีที่ทะเลชิปุยัน น้องนางาโตะโดนโจมตีจากเครื่องบินทิ้งระเบิด ก็ทำให้หม้อน้ำแล้วก็ใบพัดเนี่ยเสียหาย ลูกเรือเสียชีวิตประมาณ ห้าสิบสอง นาย รวมถึงลูกเรือนั้นก็ได้รับบาดเจ็บอีกหลายนายเช่นเดียวกัน โดยบาดแผลในครั้งนี้นะครับ ก็มาจาก น้องแฟรงกิ้งนะครับ แล้วก็ น้องคาบอตนะครับหลังจากทำการซ่อมแซมได้สำเร็จเนี่ยน้องนางาโตะก็ได้ถอนตัวออกจากสนามรบโดยทันที ซึ่งวันต่อมาหลังจากโดนโจมตีโดยเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยน้องนางาโตะที่เพิ่งซ่อมแซมเสร็จไปก็ได้เข้าร่วมกับยุทธนาวีที่ทะเลซามากองเรือญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้เข้าปะทะกับกองเรือที่เจ็ดของอเมริกานะครับโดยน้องนางาโตะเนี่ยก็ได้ยิงปืนหลักใส่เรือพิฆาตของฝั่งอเมริกาแต่ก็พลาดเป้าไป เรือพิฆาตของฝั่งอเมริกาได้เห็นดังนั้นก็เลยปล่อยตอร์ปิโดใส่น้องนางาโตะ กะหวังเข้าเป้าเต็มเป่าแต่ว่าน้องนางาโตะเนี่ยก็แล่นหลบไปทำให้น้องนางาโตะเนี่ยแยกกับกองเรือนะครับแตกออกจากขบวนโดยสิ้นเชิงก่อนที่จะแล่นกลับเข้าขบวนเหมือนเดิมหลังจากนั้นน้องนางาโตะเนี่ยก็ถูกโจมตีทางอากาศจากเครื่องบินทิ้งระเบิดอีกรอบหนึ่งน้องนางาโตะเนี่ยก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อยจากลูกระเบิดนะครับก่อนที่จะถอยตัวออกจากสนามรบไปยังประเทศบรูไนนั่นเองในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ในปีเดียวกันนั้นน้องนางาโตะเนี่ยก็ได้กลับไปยังท่าเรือโยโกสุกะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็หวังว่าจะไปซ่อมแซมหรือปรับปรุงเรือนะครับแต่ก็ในขณะเดียวกันเนี่ยที่ญี่ปุ่นนั้นก็กำลังขาดแคลนเชื้อเพลิงนะครับก็ทำให้การซ่อมแซมเรือเนี่ยก็ต้องยุติลงไปนะครับยกเลิกไปโดยที่น้องนางาโตะเนี่ยก็ถูกนำไปใช้เป็นป้อมปราการลอยน้ำพร้อมทั้งเป็นฐานต่อต้านอากาศยานที่โยโกสุกะจนกระทั่งในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ฝั่งอเมริกามีความพยายามส่งฝูงบินทิ้งระเบิดเข้าโจมตีที่ท่าเรือหวังว่าจะทำลายเรือประจันบานของญี่ปุ่นที่ยังหลงเหลืออยู่ซึ่งในตอนนั้นเองนะครับก็มีอยู่แค่น้องนางาโตะแค่ลำเดียวเท่านั้นเองนะครับผมแล้วไม่นานนะครับน้องนางาโตะเนี่ยก็ถูกลูกระเบิดนะครับขนาดห้าร้อยปอนด์นะเข้าอย่างจังเลยถึงสองลูกด้วยกันแต่ก็สร้างความเสียหายไปได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นหลังจากการซ่อมแซมก็ได้มีการสูบน้ำเข้าไปในตัวเรือด้วยเพื่อให้เธอเนี่ยดูเหมือนกับจมอยู่ในอ่าวน้ำตื้นนะครับ แล้วนี่ก็ถึงเข้าช่วงไคลแม็กซ์แล้วนะครับ ซึ่งใครที่ตามเกาะหลังพี่แอดมาจนถึงณจุดๆตรงนี้เนี่ย แอดขอบอกได้เลยว่า ขอบคุณที่ฟังกันจนจะจบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจบช่วงนี้เนี่ยเราไปต่อกันอีกช่วงหนึ่งเนาะ มา เรามาเริ่มจุดที่ เรียกว่า หักมุมมือเลยดีกว่านะครับ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ก็ กองเรืออเมริกาเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงอ่าวซากามินะครับ น้องนางาโตะที่จมอยู่ก้นอ่าวเนี่ยก็ได้รับคำสั่งให้เตรียมโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งโดยจะเตรียมการเท่าที่พอจะสามารถทำได้โดยการสูบน้ำออกจากเรือนะครับ แล้วก็ทำการเติมเชื้อเพลิง ซึ่งเตรียมหมดทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเติมเชื้อเพลิง reload กระสุนนะครับ แล้วก็รอสัญญาณในการโจมตีนะครับ จนในที่สุดในวันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กองทัพเรืออเมริกาก็ได้เข้ายึดน้องนางาโตะได้สำเร็จก่อนการยอมแพ้ของกองทัพญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการในวันที่ สอง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า น้องนางาโตะจึงกลายเป็นเรือประจันบานลำสุดท้ายที่เหลือรอดอยู่ในสงครามของญี่ปุ่น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก น้องนางาโตะได้ถูกจ่ายเป็นค่าสงครามให้แก่ประเทศผู้ชนะ น้องนางาโตะพร้อมกับเรืออเมริการวมถึงเยอรมัน ก็ได้ถูกนำไปเป็นเป้าทดลองระเบิดนิวเคลียร์ใน Operation Crossroads ที่เกาะบิกินี โดยครั้งแรกที่ได้ทำการทดลองนั้น ก็ได้ทำการทดลองในวันที่ สอง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก น้องนางาโตะนั้นได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย และก็ยังคงลอยลำอยู่ได้ ครั้งที่สอง ก็นิวเคลียร์ก็ได้ส่งลงมาอีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งครั้งนี้ก็ทำให้เรือนั้นเอียงทางด้านกราบขวาเล็กน้อย แต่น้องนั้นยังไม่ยอมจม น้องนางาโตะยังคงลอยลำอยู่ได้นานถึงสี่วัน ก่อนที่จะค่อยๆมีน้ำทะเลรั่วเข้ามาในตัวเรือ จมใต้ทะเลอย่างสงบก็ในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก สร้างความประหลาดใจให้กับกองทัพเรืออเมริกาเป็นอย่างมากในเรื่องของเทคโนโลยีในการต่อเรือของญี่ปุ่น ด้วยความแข็งแกร่งนี้ของเรือประจันบานนางาโตะลำนี้ ทำให้ข่าวการจมของเธอนั้นสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวญี่ปุ่นบ้านเกิดของเธอที่แพ้พ่ายต่อสงครามในครั้งนี้ และยังเป็นหลักฐานความสำเร็จในการต่อเรือของญี่ปุ่นอีกด้วย โดยสหายศึกในครั้งนี้ที่โดนทดลองระเบิดนิวเคลียร์ด้วยกันเนี่ยก็มีเรือลาดตระเวนเบาซาคาวะ และเรือลาดตระเวนหนักปรินออยเกนจมอยู่ในบริเวณเกาะบิกินีเช่นเดียวกัน ณ ปัจจุบัน ซากเรือประจันบานนางาโตะ ถูกจัดเป็นจุดดำน้ำที่น่าสนใจมากแห่งหนึ่ง ในปัจจุบัน และนี่ก็คือหนึ่งในตำนานเรือประจันบานที่แข็งแกร่งที่สุดของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น ผู้ทำให้เอเชียทัดเทียมกับประเทศตะวันตก หนึ่งในเรือประจันบาน Big Seven นามนั้นก็คือปราการเหล็กสุดท้ายที่โปรยปลายด้วยกีบบุปผา เรือประจันบาน Ijn nagato เมื่อสักครู่นะครับก็เป็นประวัติของน้องนางาโตะนะครับ ซึ่งก็ ถึงขั้นเรียกได้ว่าก็เศร้าพอตัวนะครับสำหรับ เรือประจันบานลำสุดท้ายของญี่ปุ่นนะครับผม อ่ะนะครับ เราก็มาดูมาทำความรู้จักกับน้องกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ น้องนางาโตะเป็น Battleship นะครับ เป็นแม่คลาสของนางาโตะคลาสนะครับผม ก็หาได้จากตู้ limited แล้วก็ตู้ Heavy นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องเข้าถาวรแล้วนะ ก็เวลาสร้างก็จะอยู่ที่ สี่ชั่วโมงยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็น้องเนี่ยเป็นระดับ super rare นะครับ ก็จะมีค่า status เป็นค่า เอช พี เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ถึง หกพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ มีเกราะเป็น Heavy นะครับ ค่า reload อยู่ที่ ห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มีค่า luck หรือที่เราเรียกกันว่าโชคเนี่ย ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเยอะพอควรเลยนะ เยอะกว่าหลายๆลำที่ผ่านๆมาด้วยนะครับ มีค่า Fire Power อยู่ที่ แปดสิบ ถึง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ค่าหลบหลีกเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบแปด มี speed อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ค่า Anti Air อยู่ที่ สามสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ น้องกินน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า ถังเท่านั้นเองนะครับ เท่านั้นได้ยังไงเรามันมาตรฐานอยู่แล้ว ค่าความแม่นยำอยู่ที่ ยี่สิบสอง ถึง ห้าสิบหก นะครับผม แล้วก็ status นี้นะครับ ก็อิงจากเวล หนึ่งถึงหนึ่งร้อย เท่านั้นนะครับผม อ่ะ มาดูที่ skill กันบ้างดีกว่านะครับ skill แรกของน้องนางาโตะนะครับ ก็จะเป็น skill ที่เรียกกันว่า skill debuff นะครับ คือ skill หนึ่งเนี่ย เมื่อน้องนางาโตะได้เป็นเรือธงนะครับ เรือของกลุ่มซากุระเนี่ย ก็จะ ได้ buff นะครับ ทุกลำเลยนะ ทุกลำเนี่ยจะได้ buff ดังนี้นะครับ buff ที่หนึ่งคือจะได้ค่าปืนใหญ่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ buff ที่สองนะครับ จะได้ค่า reload แล้วก็ค่าความแม่นยำเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff สุดท้ายนะครับ เป็น buff สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี วี หรือว่า ซี วี แอล เนี่ย ก็จะสามารถโจมตีแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม skill ที่สองเนี่ยเป็น skill ของของน้องที่จะเรียกว่า skill ที่นิยมเอามาใช้กันเลยก็ว่าได้ หลายๆคนเนี่ยที่เน้นใช้งานก็จะเน้นด้วยเรื่องของ skill ของน้องนั่นแหละนะครับผม skill ที่สองก็คือ ทุกๆครั้งนะครับ ที่ยิงปืนหลักเนี่ยก็จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะยิง barrage ชุดพิเศษนะครับ ความแรงก็ตาม level skill นะครับ ยิ่งอัพยิ่งแรงนะครับผม เอานะครับ ก็กลับมาสู่ช่วง Equipment กันแล้วนะครับผม ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันเลยดีกว่าว่าน้องเนี่ยเขาใช้อะไรกับ สถานการณ์ไหนได้บ้างนะครับ ซึ่ง เราก็ต้องมาตีความกันก่อนว่าน้องเนี่ยเป็นเรือแบบไหนนะครับ น้องนางาโตะเนี่ยก็เป็นเรือที่เน้นนะครับ เน้น skill สองเป็นหลักเลยนะ ก็คือ barrage นั่นเองนะครับ มีจุดเด่นที่ barrage นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปืนที่พี่แอดกับคุณหมอมาเอดะจะแนะนำกันเนี่ย ก็จะเป็นปืน twin สามแปดหนึ่ง มม นะครับ นี่ก็จะเป็นปืนที่เอาไว้ทำให้เราเนี่ย reload เร็วนะครับ reload กระสุนเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เป็นปืนที่ reload ไวนั่นเอง ซึ่งทำไมล่ะทำไมไม่ใช้ปืนแรงๆอ่ะทำไมเอาปืน reload เร็วมาทำไมอ่ะ ก็อย่างที่บอกไง ว่าเขาเน้น barrage นะครับ barrage เขาแรงตาม skill นะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เราใช้ปืนที่ reload เร็วแหละมันจะดีกว่านะครับผม นะแล้วก็ค่า Equipment ของน้องเนี่ยปืนหลักก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า กันเลยทีเดียวนะครับ ปืนนี่ก็ใช้แบบเดียวเลยนะ ก็คือ Battleship กันนั่นเองนะครับ อย่างที่สองนะปืนรองนะครับ ก็จะสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี แอล หรือไม่ว่าจะเป็น Destroyer กันนะครับ ดี ดี กันนั่นเองนะก็พี่แอดกับหมอเนี่ยก็จะแนะนำกันให้ใช้ในเป็นส่วนของปืนนี้เลยนะครับ ซี แอล กันนะ ก็จะเป็นปืน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม นะครับผม นี่ตามรูปนี้เลยนะครับ ก็ ค่า Equipment เนี่ยก็ไม่ตกหย่อนไปไหนเลยนะ ก็ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ แล้วก็นะครับ Anti Air นะครับ ค่า Anti Air เนี่ยก็คงที่เหมือนกันนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมือนกันนะครับ ก็จะใช้ปืนที่พี่แอดแนะนำก็ได้ หรือใครที่ไม่มีแล้วจะใช้ปืนอย่างอื่นใช้ไปก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่าปืนนี้ หาได้จากวิจัยนะครับ ใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ใช้ปืนอื่นไปก่อนก็ได้นะครับผม แล้วก็ส่วนของเสริมนะครับ อันนี้ตามสถานการณ์กันเลยนะ ถ้าเน้นแรงเน้น พี วี พี เน้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็กระสุนดำกระสุนขาวก็ใส่ๆไปเถอะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเน้นลงด่าน บางเฉพาะบางด่านอย่างเช่นด่านสิบนะครับ ก็จะโดนยิงโดย ลูกกระสุนของตัวบอสเนี่ย อาจจะเป็นกระสุน เอช อี นะ ก็จะกลายเป็นว่าเรือของเราเนี่ยจะติดไฟนะครับ ยิ่งน้องนางาโตะเนี่ยเป็นเรือธงอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าล้มไปก่อนนี่ก็คือทีมล่มเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำให้ใส่ถังดับเพลิงไว้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ ใช้ เอส จี Radar แทนก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากใช้กระสุนขาวหรือกระสุนดำเพียวๆเนี่ยนะครับ ก็ใช้ เอส จี Radar ไปก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะนี่ก็จะสำหรับบางสถานการณ์เท่านั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยพี่แอดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยเครดิตนะครับ ซึ่งเครดิตนี้พี่แอดจะขอยกให้คุณหมอไมเอดะเลยนะครับสำหรับเรื่องประวัตินะฮะ channel ก็อยู่ใต้คลิป นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมาเอดะด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เจอกันในไลฟ์ครั้งหน้านะครับ